ไม่เอาผมเหรอ
ไม่ได้ใช้
100 ซองผมแถมน้ำแพ็คหนึ่ง360
ไม่ได้ใช้ใช้แต่นั่นอะของสำหรับผู้ประกอบการ
ไปทางพุ่นมันมีปลาเกียร์มาแล้วนะ ใน <laughs> โรงพยาบาล <laughs> มีปลาเกียร์มาแล้วนะน่ะเมื่อปลาเกียร์เห็นเหรอ
เริ่มผลิตในประเทศไทย
น่ะเห็นไหม ปลาใช่ไหมน่ะ
ประเทศไทยเริ่มผลิตในประเทศไทย
เออ
ตัวอย่าง ถ้าทำแบบนี้น่าจะขายดีนะผมว่า <laughs> โอ้ มีแบบให้เลือกเป็นซองด้วย ครับผม เข้มข้นนะเนี่ย นี่ร้านเฮ็ดแบบนี้ค่อยได้ขายดีนี่ กาแฟร้อนครับ กาแฟร้อน เป็นไอเดียครับ ไอเดียแนวทาง นี่ครับ ไอเดียกาแฟร้อน